มาทุกคนมาลองกันอีกทีกับเกมผีประเทศไทย รอบนี้ผมจะไม่พลาดเลยแม้แต่ทีเดียว ทีเดียวกูก็จะไม่พลาดรอบเนี้ย มา เราเริ่มจากการขับรถในยามค่ำคืน ให้ไปถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วเราจะได้พบกับคำว่าอิสรภาพ อันนี้มันตอนเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนเราจะไม่เจออะไรเลยมีอุ้มผาง อุ้มผาง ระวังช้างป่า ระวังช้างป่านี่ป้ายขาวอุ้มผางช้างป่าป้ายขาวเลี้ยวซ้าย อุ้มผาป้ายขาวช้างป่าและเลี้ยวซ้ายมาดูดีว่า มันจะเจออะไรที่ทำให้ใจผมมันเต้นตึกตักได้หรือไม่ บนนี้มันจะไม่มีอะไรเลยตรงนู้นก็จะไม่มีอะไรเลยไอ้รถนี่มันก็ยังบังคับยากอยู่นะทำไปเล่นไป คืนแรกนี่เราเลี้ยวเลี้ยวไหนวะเราเลี้ยวขวา ใช่ปะเลี้ยวขวาถ้าไม่ผิดปกติเลี้ยวขวาถ้าผิดปกติให้เลี้ยวซ้าย อันนี้ปกติดีเราต้องมันจะมีป้ายตรงนี้สามป้ายแล้วก็ป้ายเล็กตัวนั้นหนึ่งป้าย เราต้องจดจำ เนี่ยระวังช้างป่า มาต้องจดจำจดจำให้ดีแล้วก็ตรงนี้จะมีป้ายเล็กๆเอาไว้เลี้ยวกูจะจำได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเยอะอยู่นะน่ะมันเยอะนะเนี่ย <laughs> กูจะจำได้หรือไม่มาดูกันแล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นศาลารอรถแล้วก็ง่วงจอดพักง่วงจอดพักป้ายใหญ่ๆ แล้วก็ซีบ้า ซีบ้าชินี่ ซีบ้าชินี่อยู่ขวามือบอกให้เลี้ยวซ้ายโอเค ตรงนี้จะมีป้ายเล็กป้ายหนึ่งกูจะจำหมดไหมเนี่ยไปเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องลอง ต้องลองเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเราจะรอดไม่รอด ตีหนึ่งศูนย์นาที ให้มันรู้ว่าพี่ของจริงเราขับไปเลยตรงนี้ต้นไม้ต้นไม้เสร็จปุ๊บขับไปข้างหน้าก็จะเป็นอุ้มผางอุ้มผางระวังช้างป่า ระวังช้างป่าเสร็จปุ๊บตรงไปจะเป็นป้ายขาวเลี้ยวซ้ายโอเค อันนี้ถูกต้องถูกต้องสุดๆแล้วก็ยาวไปเลยเรายาว แล้วข้างหน้ามันจะมี barrier เหรอ อันนี้เติร์ดเติร์ด barrier barrier แล้วก็จะมีป้าย มีป้ายเสร็จแล้วข้างบนเออผมไม่ได้เช็คตรงนู้นด้วยเนี่ยกูพลาดเลยปะเนี่ย ผมไม่ได้เช็คอีตรงข้างหน้าด้วยอ่ะอีตรงทางเข้าอ่ะผมไม่ได้หันไปดูไอ ภูเขาเลยอ่ะ โอเคภูเขาปกตินะปกติ ภูเขายังปกติดีอยู่ ตรงนี้ barrier ก็มีป้าย มีป้ายดูไม่ผิดปกติเท่าไหร่ เอ่อข้างบนมีอะไรหรือเปล่าวะข้างบนก็ไม่มีอะไร แล้วเออนี่ไงถึงละถึงละ อ๋อชะลอดูชะลอดู อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นวัดซับเหมียน โอเควัดซับเหมียนแล้วก็ทุเรียน ใช่ไหมทุเรียน แล้วก็มวยไทยเสร็จแล้วก็จะเป็นระวังช้างป่า โอเคระวังช้างป่าปกตินะปกติ ปกติอยู่ปกติอยู่ข้างบนนั้นไม่มีอะไร อ่าบนนี้ปกติดี อันนี้เออทำไมกูเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วไม่เขาเจอนู่นเจอนี่กูไม่เห็นเจออะไรเลยวะ ดวงกูมันดีเกินไปเหรอ หรือยังไง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้ายศาลารอรถ อันที่สองปึ๊บขับมาก็ง่วงจอดพักข้างในไม่มีอะไร เอาปกติดีอย่างเงี้ยใช่ปะใช่ป่าวะกูคุยกับใครเนี่ยนี่ไงซิบ้าให้เลี้ยวซ้าย เอาปกติดีเงี้ย แล้วก็ทางแยกเอาปกติดีเงี้ยใช่ปะปกติปะเนี่ยแต่เราก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะ ใช่เหรอวะตีสองปะ ตีสองปะศูนย์นี่ไงกูต้องเรียกกูพลาดตรงนี้ กูพลาดอะไรไปวะเมื่อกี้กูพลาดอะไรไปวะเดี๋ยวเอาใหม่ดิ <laughs> กูว่าแล้วมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น ไปดิไอ้พลาดอะไรวะ
ยามค่ำคืนมิดมืด
เย็ดเค
อากาศหนาวเหน็บแฝ
เย็ดเพลงพอแล้วเนี่ย
ง มีน่ากลัวร้อนซ่อนทา
เออ
ง
เฮ้ยเพลงเพราะอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเพลงเพราะอยู่ เฮ้ยติดใจไว้อะ
เสียง ปีดังก็กอง
เออ
ไปในหูเห็นเงาดำดำ
พ่อย่อมันก็ได้อยู่อ่ะมันก็ได้อยู่อ่ะเพลงมันก็ได้อยู่เฮ้ยหรือมันต้องเช็คเพลงด้วยวะ หรือมันต้องเช็คเพลงด้วยวะ ต้องลองดูต้องลองดู ไปไปก่อนเราไปสู่ตีหนึ่งของเราดีกว่า มาตีหนึ่ง คนข้างๆโล่ง กระจกโล่ง เปิดเพลง เพลงยังเพราะอยู่ เออมิดมือ จริงๆขับรถคนเดียวนะแม่งถ้าไม่มีเพลงไม่มีอะไรนี่คือแบบว่าโคตรวังเวงเลยนะยิ่งกลางคืนนะถนนแบบนี้นะโหชิบหายกูอยู่บ้านดีกว่า อ่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ ไปเลย
ลายขอคุ้มครอง
อ๋อนั่นคือศาลเจ้าเหรอไอชินี่มันแปลว่าศาลเจ้าม้าลายหรือว่าโอเคไปตอนนี้ผมแบบว่าไม่เจออะไรเลยเนี่ยผมไม่เจอหรือว่ากูพลาดตรงไหนอีกแล้วปะเนี่ย ผมลืมดูบนหน้าผาเราบนไหมเราวนไหมเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ ผมเห็นเหมือนอะไรสักอย่างข้างในนั้นอะ เห็นว่ามีคนนั่งร้องไห้ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไมก่อนอ่ะ ร้องไห้ทำไมวะ สงสัยชีวิตมันเครียดไง อืมสงสัยจะคิดชีวิตมันจะเครียด บางทีเราก็ต้องปลดปล่อยมาบ้าง จะไปเก็บไว้ก็ใช่เรื่อง มันตามกูขึ้นรถมาปะเนี่ย เอาเพลงเป็นเพื่อนช่วยเรา <laughs> จะได้ไม่รู้สึกกลัวไปมากกว่านี้ เฮ้ยอย่างน้อยๆมันก็มีเนี่ยศาลเจ้าม้าลาย ศาลเจ้าม้าลายไปเราไปที่ศาลเจ้า ต้องให้หลวงพ่อช่วยนำทางอ๋อนี่คือศาลเจ้าม้าลายเหรอเนี่ยอ๋อ ม้าลายคือศาลเจ้า ศาลเจ้าก็คือม้าลาย ตีสอง เปิดเพลง
ยา
เอ
มค่ำคืนมิดมืด
อ มิดมืดเลยโก อุ้มผางตรงนี้ระวังช้างป่าโอเคถูกต้องตาม ทำนองของธรรม เลี้ยวซ้าย แล้วก็ต้องดูภูเขาใช่ไหมต้องดูภูเขาเพราะว่าเราเคยโดนอี อีโยกเอวตรงนู้นมันเคยโยกอยู่ตรงนู้นอ่า ยันยังปกติต้องเช็คยันยันเลยปะเนี่ย บนนี้ไม่มีอะไรบนนี้โล่ง โล่งเลยบนนี้โล่งเลย บนนี้โล่งบนนี้โล่งบนนู้นนะบนนู้นโล่งปะ บนนี้โล่งบนนี้ก็โล่งสวยมาก ข้างๆไม่มีใครคนข้างหลังยังว่างทุเรียนแล้วก็มวยไทย มวยไทย แล้วก็ระวังช้างป่าระวังช้างป่าปกติดีไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไปได้เลย บนภูเขาโล่งไม่มีใครมาเต้นเย้ยวๆอยู่อีกฝั่งหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งน่าจะปกติดี ไม่เพลงมันเงียบวะ มันเงียบอะ สัญญาณไม่มีเลย อ้าวเพลงไม่เงียบ เพลงไม่เงียบเฉยเลยอ้าวแบบนี้ มาแบบนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลยจังหวะเนี้ย คลื่นมันไม่มีไงคลื่นมันไม่มีไงเมื่อกี้ และคลื่นแม่งไม่มียาวเลยทีนี้ ใช่ปะตีเอาไม่ใช่มึงบั๊กเลย เอาก็มีเพลงนี่หว่าอยู่กูเงียบ what the fuck หรือมันจำกัดรอบในการฟังด้วยเหรอ กูฟังไปตลอดรอบฟังไม่ได้เหรอ หรือยังไงวะ เดี๋ยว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 ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวอุ้มผังอุ้มผังอ๋อเชี่ยมันศูนย์อยู่นี่หว่ากูไม่ต้องดูก็ได้บ้า แล้วทำไมมันเงียบวะเนี่ย มันต้องมีอ่ะเดี๋ยวเปิด เออโอเคมันต้องดูมันต้องดูอะไรบ้างวันนี้ในเกมเนี่ยมันต้องดูทุกอย่างเลยวันนี้รถเลิศไมเมยพวงมาลงพวงมาลัย ม้าลายกระจกคนนั่งคนขับตัวกูเองปกติวันนี้หรือตัวกูก็ไม่ปกตัวกูไม่ปกติตัวกูไม่มีขา อะไรอีกอะมีอะไรอีกอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 นี่ไอ้เหี้ยเออเฮ้ย ยังไม่ทันไรกูว่าจะไปซ้ายซะแล้วไงไอ้ห่าเอ้ย ไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้ดูสภาพแล้วน่าจะอยู่ในนี้แหละ บ้านเมืองไม่ต้องกลับหน้าลูกเมียไม่ต้องเจอ This is my real life อันนี้ว่างนะ ข้างๆเออใช่ผมสงสัยอยู่ใน part แรกว่าทำไมมันถึงแบบว่า มันให้ดูทำไมวะข้างๆเนี่ยมันมีอะไรแสดงว่าไม่ต้องมีคนมานั่งกับกูไว้เชื่อไหม ดูสภาพแล้ว อาจจะอาจจะมีคนมานั่งกับกูก็เป็นได้แต่แค่กูยังไม่เจอไง เออเดี๋ยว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  ตรงนี้ไม่มีอะไรยังโล่งทุกอย่างยังคงโล่งแจ้ง โล่งแจ้งต้นไม้ยังอยู่ดีทุกอย่างยังปกติไม่มีใครไปเต้นข้างบนไม่มีตัวแปลกๆ nice โอเคค่อยๆขับค่อยๆขับเดี๋ยวกูลงข้างทางจบเลย โอเค กูพลาดอะไรวะพลาดเล็กๆน้อยๆมันมีอะไรวะกูพลาดอะไรแบบวันเนี้ย รอบนี้กูจะไม่พลาดอาการเล่นตัวเอง รอบนี้ผมจะไม่พลาดว่ะ จอดเลยกูทำใจมาละไหน ไม่มี ไม่มีข้างหลังไม่มี อ้ำดูกระจกหลังก็ได้นี่หว่า นี่ไงไหนดูดิมันเขียนเต็มๆว่าอะไรวะกูมองแต่วัดซับเหมียนปิดทองฝังลูกนิมิตวัดซับเหมียน ปิดทองฝังลูกนิมิต มีพระหนึ่งองค์มีแม่ชี อันนี้ก็คือทุเรียน ทุเรียน durian durian อันนี้มวยไทย มวยไทยแล้วก็ระวังช้างป่า Beware of wild elephant โอเคแล้วยังไงต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ ถ้าหันไปทางนู้นก็จะเจอป้ายกับศาลเจอฮะ แถวนี้มีรถด้วยเหรอ ไม่ปกติละ มันไม่ปกติละ กูรีบไปดีกว่าเดี๋ยวกูโดนชนอีกมันเขาคงไม่ขับตามเรามาเนาะคิดว่า มันสวนกูไปหน้าตาเฉยเลยเปิดเพลงดิเหี้ยเหงาจุง พอถึงตรงนี้แม่งเพลงเงียบอีกแล้วแสดงว่ามันมีจุดที่เปิดได้กับเปิดไม่ได้กูเลี้ยวซ้ายก่อนเลยจังหวะนี้แถวนี้ไม่มีสัญญาณเลย อาจจะเป็นไปได้ เนื่องจากฝุ่นมันเยอะ ตีสองปาเข้าไปแล้วตีสองแบบนี้ เปิดเพลงก่อนเลย เออ อุ้มผางระวังช้างป่า ค่ำคืนมืดมืดเดี๋ยวซ้าย อ่าเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรยังปกติอยู่ แล้วก็หลังรถไม่มีใครมานั่ง แถวนี้ไม่มีอะไรใช่ปะยังไม่มีอะไรนะ ข้างบนนี้ก็ยังไม่เจอ บนนี้ก็ยังเป็นปกติอยู่ ยังปกติดี ทุกอย่างยังปกติดี โอเค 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 ถือว่าราบรื่น มันราบรื่น มันราบรื่น เอ่อ ตรงนั้นแนวภูเขาไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ในกระจกรถก็ยังไม่เจอใครมานั่ง โอเค เรียกว่าราบรื่นแหละนะ เรียกว่าราบรื่นเลย ราบรื่น ราบรื่น เฮ้ย อะไรอะบีไอเคียนั่นมาอีกแล้ว ทุกคนไม่ไอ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 ที่มันทำผมบั๊กรอบที่แล้วอะไอรถเวรนั่นอะ หรือยังไงวะผมควรจะยังไงดีวะไอ้แค่กูไม่อยากบั๊กกูไปเริ่มใหม่อะเดี๋ยวยังไงดียังไงดีตรงเนี้ยเดี๋ยวมุมเนี้ยแม่งต้องชน มุมนี้ต้องชน มุมนี้แม่งต้องมาชนกูคอยดูปึ๊บกูเบรกกูเบรกเออ แล้วกูก็กระตุกอยู่กับที่มึงเอาเอ้ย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 คว่ำไอ้เหี้ยอันนี้ของใหม่ รถกูคว่ำ ออม ออมไอ้เหี้ยรถกูคว่ำไงล่อกูคว่ำเลยจังหวะนี้โหแล้วควันแม่งท่วมหรือต้องไปเริ่มใหม่อีกแล้วปะเนี่ยโอ้ย ต้องชนกูแล้วมันคว่ำ เฮ้ยไอ้แน่ระวังยีราฟ อ๋อ เล่นอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เลย เออ อย่าห้ามค่ำคืนมิดมืดจะไป ไอ้เหี้ยเฮ้ยระวังยีราฟนี่คอยาวใช่ละ ไป ไป กูยาวจังหวะเนี้ยกูยาวกูเห็นสิ่งผิดปกติแล้วกูยาว เจอรถแล้วกูจะทำยังไงวะถ้าสมมติตีสองตีสามเนี่ยกูมานั่งเจอรถอยู่กูควรจะทำยังไงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูควรทำยังไงกับไอ้รถเวรพวกนี้ดีวะเนี่ย ชนแม่งเลยไหมบวกบวกให้มันจบจบมันไม่แล้วกับกูสักทีเนี่ยอีตรงนี้นี่ไงระวังยีราฟ อย่าวังอย่าระวังยีราฟเลยจังหวะนี้ระวังยีราฟเลย เดี๋ยวคอมันจะเกี่ยวไฟรถไงเดี๋ยวคอมันจะเกี่ยวรถแล้วมันจะเดินไม่ได้ไงเราเลยต้องระวังยีราฟว่าแต่ประเทศไทยมันมียีราฟมาเดินข้างถนนด้วยเหรอวะ จบตีหนึ่งยังสวยงามและอย่างง่ายดายเปิดเพลงฉลองดิ easy easy เกินไปละ เปิดเลย
ยามค่
เออยามค่ำคืนมิดมืดจัดไปดิ อันนี้อุ้มผาง ระวังช้างป่าโอเค
ำแสงไฟส
หรือเราต้องเช็คเพลงจริงๆวะมันต้องเช็คด้วยปะเฮ้ยเอ้ยไอโยก ไอโยกไอโยก โอเคไอโยกเจอไอโยก งั้นเราก็จะไปเจอเข้ากับให้ศาลเจ้าช่วยอย่างเงี้ยเหรอ เราต้องเลี้ยวเข้าไปให้ศาลเจ้าช่วยเหรอวะท่านเทพม้าลายก็จะเอา ขากีบทั้งสองข้างดีดไอ้พวกเหี้ยเนี่ยออกไปจากชีวิตนั่นแหละตีสามมะเนี่ย ตีสามปาเข้าไปแล้วไปเปิดเพลง เออยามค่ำคืนมืดมืดจัดไป อุ้มผางระวังช้างป่า ต่อไปก็เลี้ยวซ้าย นี่ ถูกต้องไม่เจอเลยเลยนะเจอแต่แบบว่าแบบดักควายอ่ะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ไอ้อย่างนิดนึงไอ้นี่นิดนึงชิบหาย เปิดเพลง
เสียง
เฮ้ยอะไร what the hell what the fuck ไอ้อะไรเขากินอะไรอ่ะเขากินใหญ่เลยอ่ะ what the fuck what อะไรวะ ไอ้เหี้ยมันจะมากินกูแล้ว โอ้คานเลยเฮ้ยไอ้เอ้ยไอ้เหี้ยรถกูคว่ำรอบสอง ตกเข่าด้วยสัตว์รอบเนี้ย Tragic accident มึงไม่รู้หรอว่ากูเจออะไรมึงไม่ต้องพูด เราต้องไปจนถึงเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเท่านั้นที่กูทวินหาไปดิ สคริปต์เลย กูเล่นจนกูช่ำชองและเชี่ยวชาญ เช็คเพลง ตรงนี้เป็นช้างกูเห็นแล้วเมื่อกี้อันนี้เลี้ยวซ้ายเป็นไงกูช่ำกูพูดเลย เฮ้ย ไอ้เชี่ย ตัวอย่างใหญ่ โอ้ไปเร็วได้มากกว่านี้ปะเร็วได้มากกว่านี้ไหมมึงรีบๆขับไปดิ เชี่ยยาวเลยตัวอย่างยาวเลย ตัวยาวจัดเชี่ยตัวยาวจัดยาวจริงเสียงเหี้ยอะไรเหรอ เสียงโอ้ย ไอ้เหี้ย โค้งดีมึงโค้งมึงโค้ง มึงไปดิเปิดเพลงเปิดเพลงเออ โยกโยก เนี่ยแค่มีเพลงกูก็ไม่กลัวอะไรแล้ว อย่างนี้เราต้องเหยียบเหยียบให้มิดเท่านั้น เฮ้ยเมื่อกี้โอ้ what the fuck โอ้ ยตัวมันเริ่มเลย อะไรวะน้า โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เอีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงนี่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 เปิดเพลง <laughs> เออแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้ กูมายืนยงคงกระพัน ยันม้าลายสองแถว เออตีสอง ไม่มีใครอยู่ตามภูเขา ไม่มีใครทั้งนั้น มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไม่มีใครบนภูเขา เพราะถ้ามันมี เราจะทำการเลี้ยวกลับบนนั้นก็ไม่มีใคร เรียกว่าเงียบสงบ ทุเรียน ทุเรียนมวยไทย ฮ่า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  ระวังช้างป่า เฮ้ยมันดูปกติเกิน มันดูปกติไปกับเกมแบบเนี้ยมันดูปกติเกินไปปะ มันดูปกติเกินกูไม่อยากจะเชื่อเลยเชื่อทีไรมันเริ่มใหม่ทุกทีเลยสัตว์ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิวะง่วงจอดพัก อืมแต่มันไม่มีอะไรนี่ดิประเด็น เฮ้ยมันปกติจริงมะเนี่ยกูจะเชื่อนะ หลอกกูงี้กูเชื่อนะ กูเชื่อจริงนะเนี่ย ไปแล้วนะ ปั๊บ เปิบ ศูนย์ ศูนย์นี่ไงกูพลาดอะไรอีกแล้ววะไอ้สัตว์เอ้ย เนี่ยผมคิดไปแล้วมันดูมันดูแบบมันดูเงียบจัดอะ หรือมันเอาพระจันทร์ด้วยวะ คืนเดือนดับอะไรเงี้ย อุ้มผาง ช้างป่า เลี้ยวซ้าย พระจันทร์ยังอยู่ ตรงนู้นไม่มี รถเปิดเพลงได้ปะ เปิดเพลงได้ อันนี้ทางโค้ง มีโค้งเยอะ บนนี้ไม่มีอะไรเลย เงียบกริบ บัวหลังก็ไม่มีใคร มันก็ปกติหรือเปล่าวะ โอ้ยเออแล้วมีเลขนาทีพ่วงข้างหลังด้วยนะกูต้องจำด้วยใช่ไหมอันเนี้ยให้กูเดาอ่ะ กูต้องจำด้วยปะเนี่ย โอเคอันนี้ก็ยังไม่มีใครยังไม่มีอะไรเลย อันนี้ว่าซับเหมียน ก็ยังปกติดีทุเรียน ดับไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟได้ระวังช้างป่า เนี่ยมึงเอาอีกแล้ววะมึงเอาอีกแล้ววะ เหมือนจะไม่มีอะไรสุดท้ายไปจ้าเอ๋กับกูข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ยสุดท้ายมีเฉยเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย พวกมึงนะจริงๆกูพูดเลย นี่ก็ไม่มีอะไรใช่ปะไม่มีอะไรอันนี้ง่วงจอดพักข้างหน้าเป็น ศาลเจ้าม้าลาย พอกูเข้าไปปุ๊บศูนย์เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มันปกติอ่ะ แสงไฟก็มีอ่ะมันกูต้องยังไงเนี่ย <laughs> กูเชื่อมึงอีกรอบก็ได้ <laughs> พอดีเป็นคนหลอกง่ายอะนะเออไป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 ก็ไปไอ้เหี้ย ควยเอ้ย ศูนย์ไหมศูนย์ <laughs> เฮ้ยควย